พูดถึงเทคโนโลยีจอนะครับ จอพับได้หรือว่าจอยืดได้ ไม่ใช่จอที่ทันสมัยที่สุดต่อไปแล้ว เพราะว่า ถ้าคุณเจอ Samsung Flex Hybrid จอที่ทั้งพับได้และยืดหดได้ในตัวเดียวกัน CES สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ Samsung นี้จัดเต็มมาก ๆ เลยนะครับทำการโชว์ จอที่เรียกว่า Flex Hybrid โอ้โห ไม่ใช่ Flex Screen ธรรมดานะครับ จอ Flex Screen ก็คือพับได้ธรรมดาที่ใช้ในใน Z Flip Z Fold ใช่ไหมครับ แต่จอตัวนี้นะครับเป็น Flex Hybrid เพราะว่ามันสามารถพับได้ด้วย แล้วมันยังมีอีกข้างหนึ่งที่มันสามารถยืดขยายจอไปได้ด้วยนะครับ มีภาพวิดีโอที่เขาโชว์กันในงานนี้นะครับ Samsung ได้ทำจอตัวนี้มาเป็น demo นะครับ มันจะเหมือน Z Fold รุ่นจอใหญ่ๆ จอหนึ่งพอกางออกมาได้ปุ๊บนะครับ นอกจากจอใหญ่ขึ้นแล้ว ยังสามารถดึงข้างหนึ่งของจอ แล้วยืดออกมาได้อีก โอ้โห เรียกว่าพอยืดเสร็จแล้วเนี่ย เกือบจะเท่ากับแท็บเล็ตหน้าจอ สิบ นิ้ว สิบเอ็ด นิ้วเลย คือใหญ่กว่าเดิมเยอะนะครับ ความเจ๋งของจอนี้คือนอกจากพับได้แล้วยังยืดได้อีกด้วยนะครับ โดยที่ผมพยายามดูแล้วดูอีกนะ ซ้ำแล้วซ้ำอีกในวิดีโอนี้ที่มีสั้นๆนะครับว่าไอ้ตรงส่วนที่ยืดเนี่ยมันใช้วิธียังไง ดูทีแรกเผินๆ เนื่องจากมันมีการแสดงผลตรงขอบจอ มันเหมือนกับมีจอที่ซ้อนอยู่ข้างหลังอีกจอหนึ่งแล้วสไลด์ออกไปอย่างนี้นะนะเมืองนอกเขาใช้คำว่าสไลด์ แต่พอดูดีๆ แล้วมันเป็นจอเนื้อเดียวกัน มันเป็นแผ่นเดียวกัน มันไม่ได้ซ้อนอยู่ข้างหลังแล้วเอามาต่อกัน มันเป็นแผ่นเดียวกันเลย แสดงว่าหลักการเนี่ยคล้ายๆกับจอที่ Oppo ทำเลยนะครับ ก็คือตัวถ้าเราสังเกตเนี่ยตัวจอขอบตัวเครื่องเนี่ยที่อยู่ฝั่งที่ยืดหดได้เนี่ยนะฮะ ตัวเครื่องฝั่งนั้นเนี่ยจะมีความหนามากกว่าฝั่งที่พับได้อย่างเดียว ฝั่งพับได้นี่บางติ้วริ้วเลยนะฮะ แล้วพอกางออกมาปุ๊บไอ้ฝั่งที่หนาเนี่ยเหมือนกับเขาใช้วิธีการเรียงจอแบบซ้อนเข้าไปอย่างนี้ครับเนี่ยฮะซ้อนจอเข้าไปแบบนี้ แล้วพอเรายืดกรอบออกมาไปฮะไอตัวจอที่มันมันมันพับแล้วมันงอเข้าไปด้านหลังเนี่ยมันก็ยืดตามออกมาได้ เพิ่มออกมาได้อีกประมาณเซนหนึ่งส่วนสี่ ทำให้ได้ขนาดจอที่ใหญ่ขึ้นมากๆนะครับโอ้โหถือว่าเป็นนวัตกรรมการผลิตจอที่ล้ำแล้วก็หนีคู่แข่งออกไปอีกนะฮะงานนี้คู่แข่งที่คิดจะมาแข่งกับซัมซุงเนี่ยผมว่าเหนื่อยนะฮะนอกจากจอพับได้แล้วยังเจอจอยืดได้หดได้อีกโอ้โหไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้แล้วนะฮะ แล้วไม่แน่นะอ่าเห็นจอนี้อยู่ในงาน CES ในเดือนมกราคมแบบนี้ต้นปี สองพันยี่สิบสาม ไม่แน่ กลางปีนี้เดี๋ยวเขาก็มีเปิดตัวรุ่นใหม่กับ ซี โฟร์ สี่ เอ้ยไม่ใช่ ซี โฟร์ ห้า นะฮะกับ Z Flip ห้า อาจจะมาเป็นจอทั้งพับแล้วก็ยืดหดได้แบบนี้ก็ได้ เรียกว่ากระชากหนีคู่แข่งทิ้งไปอีกระยะหนึ่งเลยโอ้โห ถ้ามาจริงๆนี่คือฮาทั่วโลกนะครับ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวมากๆ พอยืดขนาดนี้นะราคาจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ <laughs> นะฮะโอ้ยแต่ว่าสุดยอดจริงๆ เทคโนโลยีจอนะครับ ทั้งยืดและพับได้
ล้ำหน้าโชว์